สวัสดีค่ะ พอชอลานกระบือวันนี้พาทุกท่านมาอยู่กันที่งานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่บ้านเกตกาสรบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันเลย ประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ เป็นการทำบุญกองข้าว และบริจาคข้าวเพื่อเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านเกตกาสรโดยภายในงานมีการแสดงจากสี่ชาติพันธุ์ การจัดนิทรรศการจาก สิบ แชมป์ดีโฮปซุ้มอาหารถิ่น และซุ้มตักไข่ปลาเพื่อสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเกตกาสร ภายในงานเต็มไปด้วยกลิ่นอายของวัฒนธรรมที่โดดเด่น ข้าวจี่สีทอง ข้าวจี่ทาไข่ ของดีภูไทย หอมอร่อย ย้อนยุคย้อนวัย เป็นหนึ่งในอาหารท้องถิ่นของบ้านเกตกาสร อาหารว่างยอดฮิตที่นำมาปั้นให้เป็นก้อน โรยเกลือ ทาไข่ และนำไปย่างบนเตาถ่าน จนเหลืองหอมน่ารับประทาน
Wow.
สามารถสัมผัสประสบการณ์เหล่านี้ได้ที่บ้านเกตกาสรตำบลช่องลม อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร สำหรับวันนี้ พอชอลานกระบือขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ